พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับก็เปิดเผยที่มีกระแสข่าวนะครับว่าคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยนะครับอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยเตรียมได้รับ
เอียด นึกว่าอดีตเสด็จพี่
อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยครับก็เตรียมได้รับการพักโทษปล่อยตัวออกจากเรือนจำก่อนครบกำหนดนะฮะเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าในวันนี้นะครับกรมราชทัณฑ์ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการพักโทษครับซึ่งก็ไม่อยากให้พูดถึงประเด็นนี้ว่าเป็นใครนะครับเพราะว่าผู้ต้องขังทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะครับอย่าไปมองว่าเป็นนักการเมืองคนรวยหรือคนจน
อ๋อ อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยกฎหมายก็เขียนชัดเจนว่าผู้ต้องโทษมา1 ใน 3แล้ว แล้วก็องค์ประกอบครบตามกรอบที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะสามารถพักโทษได้ ซึ่งเช่นการทำความดี
เหรอ
มีพฤติกรรมดีสำหรับประเด็นของคุณพร้อมพงษ์เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการคุมขังก็เข้าตามเกณฑ์จึงได้รับการพิจารณา
เหรอ
นะฮะแล้วก็ถ้าไม่ได้ความประพฤติถูกต้องตามนั้นก็ไม่ได้นะ คือถ้าไม่เป็นคนดีไม่ประพฤติดีในคุกเนี่ยก็คงไม่ได้เกณฑ์นี้หรอกนะครับท่านบอกอย่างนั้นซึ่งกรณีของคุณพร้อมพงษ์นั้นก็ได้มีการโทรศัพท์สอบถามไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้ว แล้วก็ทราบว่าเข้าหลักเกณฑ์พิจารณาการพักโทษส่วนจะมีจำนวนกี่คน นั้นก็ยังไม่ทราบคือคนที่จะมาพิจารณาเนี่ยยังไม่ทราบว่ามีใครบ้างแล้วมีกี่คน
ครับ ครับสำหรับคดีที่เสด็จพี่เนี่ยถูกศาลพิพากษาจำคุกเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ
ก็เป็นคดีหมิ่นประมาทนั่นแหละนะครับที่คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นโจทยื่นฟ้องซึ่งอันนี้เรื่องถึงศาลฎีกากันเลยทีเดียวนะครับที่ตัดสินให้จำคุก1
ครับ
ปีไม่รอลงอาญานี่ก็จำคุกมาตั้งแต่ 24 กรกฎาคม 58 ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยผู้ต้องขังที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วคนหนึ่งก็คงจะทราบข่าวกันแล้วเนาะ เขาก็มีการเฉลิมฉลองอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
เฉลิมฉลองกันเลยทีเดียว
ยินดีกันยิ่งใหญ่เลยก็คือจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ท่านนี้แหละที่เห็นภาพอยู่เนี่ยจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ ซึ่งเราก็จะเห็นบ่อยๆนะตอนผมไปทำข่าวที่รัฐสภาท่านก็จะสวมสูทแดงกางเกงแดงไทแดงเข้าไปอภิปรายในสภาเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแนวร่วมนปช. ซึ่งก็เป็นผู้ต้องขังในคดีที่ศาลอาญาพิพากษาจำคุก2 ปี 6 เดือน ในฐานความผิดหมิ่นประมาทสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านก็คงทราบดีว่ามาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องอะไร ก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งในรายของจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์เนี่ยได้ถูกควบคุมคุมขังตั้งแต่ 29 พฤษภาคม 57 เป็นต้นมายังไม่ครบปีดีเลยนะแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช
อืม
2558 เหลือโทษจำคุก 2 ปี 1 เดือน 22 วันและจะพ้นโทษวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 นะก็จะพ้นโทษเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี้ย
โห เอออีกแป๊บเดียวเอง
ต่อมาเมื่อวันที่ 25 มีนาคมมีฎีกาพระราชทานอภัยโทษมายังเรือนจำให้ปล่อยตัวนะครับดังนั้นก็รวมความแล้วจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีสะรายนี้ถูกคุมขังในเรือนจำเป็นเวลา1
ครับ
ปี 10 เดือนกับอีก 1 วันนั่นเป็นความเคลื่อนไหวเดี๋ยวเรารอดูว่าเสด็จพี่จะออกมาหรือไม่อย่างไรหลังวันที่
อืม
1 เมษายนนี้เพราะว่าจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์เนี่ยออกมาแล้วก็ไปเยี่ยมเยียน
ครับ อืม
มาพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
นะของกลุ่มเขานั่นแหละเขาก็แสดงความยินดีกันใหญ่ชื่นมื่นนะ
ครับ